ต้องเฮงค่ะนะคะแม่แม่ผิดถูกอย่าว่ากันนะ เราแบบซื้อตามกำลังทรัพย์ตามกำลังดวงของเรานะคะทุกคนอย่าโลภนะคะอย่าโลภนะคะโลภมากราบหายนะแม่นะเอาพอแบบกรุบกรุบกริบกริบนะคะใบสองใบสามใบกรุบกริบกริบ เออไม่ต้องแบบซื้อแบบกับปลดนี้ปลดศีลบางคนดวงเขายังไม่ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวมันจะเคลื่อนเอาซื้อแบบพอได้ถูกและดีใจ เออเอาแบบพอดิบพอดีแม่เข้าใจคำว่าพอดิบพอดีปะ ไม่ได้ซื้อแบบอย่างเช่นแบบเรามีพันหนึ่งซื้อหมดพันไม่ต้องมีเงินกินข้าวเลยไม่ใช่นะคะไม่ได้แบบซื้อสิบใบ lottery สิบใบใบละร้อย เช่นใบละร้อยอ่ะ ไม่มีเงินกินข้าวเลยมันก็ไม่ใช่ซื้อหมดตัวไม่ได้อ่ะแม่ ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะพิมพ์พร้อมมาเลยค่ะรัวๆใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยแม่จ๋าใครอยากเข้าห้องฟรีกลุ่ม วี ไอ พี ของเจนุกโดยไม่เสียตังค์แม้แต่บาทหนึ่ง ถ้ากด add เข้าไปแล้วเสียตังค์แม้แต่บาทหนึ่งทักมาด่าเจนุกได้เลยค่ะที่ลิงก์ด้านล่างแล้วแม่กดเป็นเพื่อน ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนบอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนุก แม่จ๋าลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อน เป็นกลุ่มแนวทางที่เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องสมัครไม่มีสมัครเว็บนะคะเข้าฟรี ฟรีค่ะไม่เสียตังค์แม้แต่บาทหนึ่งถ้า add ไปแล้วเสียตังค์ทักมาด่าเจได้เลยค่ะกดเข้าฟรีนะคะที่ลิงก์ด้านล่างแม่ลิงก์ด้านล่างป้ากดไลค์ให้เลยนะคะลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาจ้า พิมพ์พร้อมมาเลยจ้าใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาจ้า ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยจ้า พร้อมแคปยังตอนนี้แชร์ยังไม่ถึงนะ ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมแคปมาพร้อมแคปมาค่ะ ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆบอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนุกนะคะเข้าฟรี กดฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายทุกคนขาแชร์ยังไม่ถึงเลยช่วยกดแชร์ด้วยขออีกคนละสองแชร์ก่อน capture ได้ไหมคะ ได้ไหมคะก่อน capture ได้ไหมคะ ได้ไหมคะก่อน capture ได้ไหมคะ ได้ไหมคะก่อน capture ขอคนละหนึ่งแชร์ สองแชร์ก็ดีสามแชร์ก็ปังจ้าได้ไหมจ้าบอกว่ามาจากเจนุกมาจากไลฟ์สดเจนุกมาจากเจนุก มาจากเจนุกมาจากเจนุกอะไรก็ได้เดี๋ยววันนี้เรามีหวยเราอีกนะคะเราไม่คาดหวังเราคาดหวังกับตำไทยวันนี้ขอให้ตำไทยเจนุกมาปังแม่จ๋า เข้ามาแล้วขอคนละ โอเคมาแชร์ถึงแล้ว ลิงก์ด้านล่างนะคะกดเข้าฟรีอามาขอหัวใจไร้วาวรัวค่ะ มาค่ะหัวใจไร้วาวรัวค่ะ ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยค่ะใครแชร์เยอะนะคะถูกเยอะ นะคะ ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆนะคะเป็นกลุ่มแนวทางฟรีเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้น เป็นกลุ่มแนวทางฟรี ฟรีย้ำว่าฟรีกดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวนะคะเอาไว้ดูแนวทางเจ๊นะคะถ้าใครอยากได้แนวทางอะไรบอกเจนบอกแอดมินได้เลยอยากได้รัฐบาลไทยอยากได้สายด่วนอยากได้นู่นนี่นั่นบอกแอดมินเดี๋ยวแอดมินจะส่งให้นะคะเอาไปดูแนวทางกันนะคะ เข้าไปดูตัวเลขนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะกดเข้าฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวจ้าลิงก์ด้านล่างเข้าทันนะคะ อ่ะโอเคมา ก่อนอื่นเดี๋ยวจะให้ดูนี่ก่อน อันนี้คือใบเขียว ใบเขียวนะคะ ใบเขียวนะคะ นี่นะจ๊ะ เจนุกชอบเลขหนึ่งซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่ง แต่ขออนุญาตติดสองหกกับสองเก้าไว้ด้วยเพราะเป็นเลขที่มักไหลมักแห้ง มักไหลมักแห้ง ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหก เอ้ยขอให้มีหนึ่ง ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่งนะคะหนึ่งศูนย์ หนึ่งหกชอบมากหนึ่งเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสองหกสองเก้าแล้วก็สองสองกับหกศูนย์ชอบ ชอบชอบนะคะ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่ง ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่งนะอ่ะ นะคะแล้วก็ต่อไปเป็นเลขความฝันเลขฝันสองสองนะคะวันนี้ก็หวยออกสัญจรก็ไม่รู้นะ แล้วก็ระวังหกศูนย์นะคะชอบสองสอง กับหกศูนย์ นะคะ อ่าและต่อไปสายด่วนวงในจ้าใครเข้ามาแล้ว capture ได้เลย หนึ่งมาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะคุณพี่ confirm confirm ไหมคะหนึ่งมาร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะอ่ะสายด่วนวงในจ้าชอบตามไม่ชอบผ่านนะ เฮ้ยทุกคนเจ๊ก็ชอบแปดหนึ่งหกเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะเขียนให้ที่หน้าเพจดีกว่า อ่ะเร็วๆจ้า สายด่วนวงในเจ้นุ้ก อย่าลืมเลขสามตัวนี้ด้วยนะคะ สามตัวศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สองเก้าอย่าลืมด้วยอย่าลืม อ่าใครแคปแล้วนะคะพิมพ์คำว่ารวยมา แคปยางสายด่วนแคปยาง แคปยางจริงๆอ่ะชอบแปดหกหนึ่งทุกคนติดแปดหกหนึ่งไว้อีกตัวได้ไหม งบพอซื้อไหมมันหมดยัง แปดหนึ่งหกอ่ะจริงๆเดี๋ยวจะเขียนที่หน้าเพจว่าเออจริงๆแบบชอบมากเลยนะลืมได้ไงวะ จะเบียดอะไรดีอ่ะมันมีมีแค่สี่หางจริงๆว่าสี่ตัวนี้เป็นสี่ตัวที่คัดมาแล้วนะแต่แปดหนึ่งหกกลัวมาก ฉันกลัวแปดหนึ่งหกมากหกลกซิ่วเลขนี้นะคะเป็นเลขมงคล แปดหนึ่งหกเดี๋ยวฉันจะเขียนให้ที่หน้าเพจนะคะอีกรอบหนึ่ง โอเคนะคะ โอเคนะ โอเคนะทันนะ ทันแหละโอเควันนี้เจ้นุ้กนะคะขอให้แม่ๆทุกคนโชคดีกับสายด่วนนะ ผิดถูกประการใดเจ้นุ้กไม่สามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรไม่มีใครรู้นะคะว่าเลขจะออกอะไรนะคะแม่ๆทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอยู่ที่ดวงนะคะขอให้วันนี้คุณแม่เฮงปังๆโชคดีกันด้วยนะคะ